ผู้กำกับโจ้เนี่ยผมไปที่ไหนแล้วแต่นะ ทั้งที่บ้านเองภรรยาเองหรือใครทุกคนนะรปภ.ที่ไทยรัฐทุกคนนะผมถามว่า
อืมอืม
คุณเชื่อป่ะ ว่าผู้กำกับโจ้จะฆ่าตัวตาย
อืม
ไม่มีใครเชื่อ
อืม
ไม่มีใครเชื่อไหม ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เออนี่ผมไม่กล้าแสดงความเห็นเพราะไม่ทราบจริง
เราไม่รู้ ไม่มีใครเชื่อ ขนาดข้อมูลมันค่อนข้างเป็นที่ประจักษ์ว่าแก มีโน้มเอียงไปทางแกผูกคอตายเอง
ๆครับ
แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ
อืม
เพราะอะไร เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่บังคับใช้กฎหมายไม่ได้
อืม
มันบังคับใช้ได้เฉพาะคนบางคนบางกลุ่ม
อืม
บังคับใช้ไม่ได้กับคนที่มีอำนาจบารมี
ครับ
มีเส้นมีสาย
อืม
<coughs> เอาพูดตรงเอาง่ายๆเนี่ยคุณทักษิณกลับมาเนี่ยนอนโรงพยาบาล
อืม
ชั้น14เนี่ย
ครับ
นอนอยู่กี่วัน
อืม
แล้ว ผู้ต้องขังบางคนในบางคดี
ครับ
ประกันไม่ได้
อืม
อย่าว่าแต่ได้ไปนอนโรงพยาบาลเลยยังประกันไม่ได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นประเทศนี้ไม่มีใครเชื่อเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเหมือนที่ผมพูดตั้งแต่วันแรกว่า ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของพรบเรื่องไอ้คาสิโน Entertainment Complex เพ <coughs> ราะว่ามันจะเกิดการโกงกัน เกิดอาชีพใหม่ของตำรวจ อาชีพใหม่ของคนมีสีที่จะเข้าไปเฝ้า
ครับ
ไปหาผลประโยชน์จากบ่อน
อืม
ที่ถูกกฎหมายด้วยนะ
อืม